สวัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับ วันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ผมมานั่งทานอาหารที่ศาลาก็ปลอดนะครับสามตัว วันนี้มาสี่ตัวเลยนะครับ น่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกสองตัวนะครับ ก็มากินกล้วยนะครับที่ฝางแขวนเอาไว้ที่เดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวแม่ก็กวีกวาด แล้วก็เอาไปป้อนให้ลูกนะครับ แล้วก็มาจิกกินใหม่ ทำอยู่อย่างนี้นะครับ ส่งเสียงร้องอยู่ <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตของของนกนะครับ ผมก็ดูอยู่นะครับ แม่นกนะครับก็ขยันนะครับ พาลูกมานะครับ รู้ว่าตรงนี้มีแหล่งอาหารนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ มากินนะครับ ก็มีแต่เปลือกแล้วนะครับ ก็กระจายกันอยู่นะครับ ตามซุ้มอันนี้ก็เป็นดอกเล็บมือนางนะครับ อาหารกล้วยไม่พอก็ลงมากินข้าวนะครับ เป็นข้าวที่ ผมนำไปให้เจ้าหลงนะครับ ให้สุนัข ช่วงสายๆก็มีโอกาสเข้าไปตลาดนะครับ ก็เลยไปซื้อกล้วยมาใหม่นะครับ ก็เอามาเสียบไว้ที่เดิมนะครับ ตั้งใจมาไว้ให้นกกินนั่นแหละครับ